ชาวทั่วโลกถึงกับต้องหยุดเลื่อนหน้าจอ แล้วหันมามองประเทศไทยอีกครั้งแบบจริงจัง เพราะไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะว่า เทนนิสไทยจะสามารถสร้างเหตุการณ์ที่เหมือนหลุดออกมาจากหนังฮอลลีวูดได้ขนาดนี้ เมื่อทีมไทยก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์อย่างยิ่งใหญ่ พร้อมกับเกมที่เต็มไปด้วยไฮไลท์สุดมัน จังหวะเดือดจังหวะกดดันและโมเมนต์ที่ทำให้คนดูทั้งสนามแทบหยุดหายใจ นี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดาแต่มันคือช็อกโลกที่ทำให้ทั้งวงการกีฬาเทนนิสต้องหันกลับมามองไทยใหม่หมด และหลายประเทศเริ่มพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ประเทศไทยไม่ใช่ทีมรองบ่อนอีกต่อไปแล้ว ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์นี้หลายสำนักข่าวต่างประเทศยังมองทีมไทยเป็นเพียงทีมที่เข้ามาเพื่อเก็บประสบการณ์ บางคนถึงกับบอกว่าแค่เข้ารอบลึกๆก็ถือว่าเกินเป้าหมายแล้วแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าเบื้องหลังของทีมไทยคือการเตรียมตัวที่หนักหน่วงสุดขีด การฝึกซ้อมที่เข้มข้นและหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้แม้แต่วินาทีเดียว สิ่งที่ทำให้คนทั่วโลกประหลาดใจที่สุดไม่ใช่แค่ผลการแข่งขัน แต่คือรูปแบบการเล่นที่ทีมไทยแสดงออกมาในสนามทุกแต้มมีความดุดันทุกจังหวะมีแผนทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความมั่นใจ จนคนดูรู้สึกเหมือนกำลังดูทีมระดับท็อปของโลก ไม่ใช่ทีมที่ถูกมองว่าเป็นม้านอกสายตา ทันทีที่การแข่งขันเริ่มขึ้นเสียงเชียร์ของแฟนๆในสนามดังสนั่นแต่สิ่งที่ทำให้หลายคนต้องอ้าปากค้างคือทีมไทยไม่แสดงอาการตื่นสนามเลยแม้แต่น้อย นักกีฬาไทยเดินลงคอร์ตด้วยสายตาที่นิ่งและเด็ดขาดเหมือนรู้ชะตากรรมของเกมนี้อยู่แล้ว ความมั่นใจนั้นส่งผลให้รูปเกมในช่วงแรกทีมไทยเป็นฝ่ายคุมจังหวะได้เหนือกว่าที่ใครคาด การเสิร์ฟของไทยวันนี้ถือว่าอยู่ในระดับโหดเกินต้าน เสิร์ฟแรกพุ่งแรงเสิร์ฟสองก็ยังมีความแม่นยำและที่สำคัญคือการวางบอลที่ชาญฉลาด ไม่ได้เสิร์ฟเพื่อเอาแรงอย่างเดียว แต่เสิร์ฟเพื่อเปิดมุมและทำให้คู่แข่งเสียตำแหน่งตั้งแต่แต้มแรก จังหวะหนึ่งที่กลายเป็นไฮไลท์ไวรัลไปทั่วโซเชียลคือแต้มที่ทีมไทยเสิร์ฟออกไปแล้วคู่แข่งพยายามรีเทิร์นแบบเสี่ยงสุดๆแต่บอลถูกบีบจนลอยสูงขึ้นแล้วนักกีฬาไทยพุ่งเข้ามาตบวอลเล่แบบเต็มแรงจนเสียงบอลกระแทกพื้นดัง ปัง พร้อมกับเสียงคนดูที่ลุกขึ้นยืนทั้งสนาม บางคนถึงกับบอกว่านั่นคือแต้มที่ประกาศศักดาว่าวันนี้ไทยมาเอาแชมป์จริงๆ แต่เกมนี้ไม่ได้ง่ายเลยเพราะคู่แข่งเองก็เป็นทีมระดับแถวหน้าของโลก มีทั้งประสบการณ์มีทั้งความเก๋าและมีทั้งความแข็งแกร่งทางจิตใจ โดยเฉพาะในช่วงกลางเซตแรกเมื่อคู่แข่งเริ่มจับจังหวะได้และเริ่มบุกกลับมาแบบจริงจัง เกมเริ่มเดือดทันที จังหวะที่ทำให้ความเดือดเริ่มปะทุเกิดขึ้นตอนที่ทีมไทยได้แต้มสำคัญ แต่คู่แข่งขอ challenge เพราะมองว่าเป็นลูกออก เสียงในสนามเงียบกริบทุกคนลุ้นกับภาพบนจอ replay แล้วผลออกมาว่า บอลลงในเส้นแบบเฉียดสุดๆ แต้มเป็นของไทย วินาทีนั้นทั้งทีมไทยตะโกนลั่นด้วยความสะใจ แฟนๆโบกธงไทยจนสนามแทบสั่นส่วนคู่แข่งแสดงสีหน้าไม่พอใจชัดเจน มีการพูดคุยกับกรรมการเล็กน้อย ทำให้เกมเริ่มมีแรงปะทะทางอารมณ์ และนี่คือจุดที่ทำให้การแข่งขันครั้งนี้ไม่ใช่แค่เกมกีฬา แต่มันคือ สงครามจิตวิทยาที่เข้มข้นมาก ในเซตแรกทีมไทยทำแต้มได้แบบต่อเนื่องด้วยการเล่นที่หลากหลาย ทั้งการตี cross court ที่เฉียบคมการหยอดหน้าเน็ตแบบเหนือชั้น และการตีสวนกลับในจังหวะที่ดูเหมือนเสียเปรียบ แต่กลับพลิกเป็นแต้มของไทยอย่างไม่น่าเชื่อ หนึ่งในจังหวะที่แฟนเทนนิสทั่วโลกยกให้เป็น แต้มแห่งปี คือช่วงที่คู่แข่งบุกหนักด้วยการตีลูกลึกไปท้ายคอร์ตแบบไม่ให้ไทยได้ตั้งตัว แต่ไทยกลับรับได้ทุกลูกวิ่งแบบสุดชีวิตจนคนดูแทบไม่เชื่อสายตา ก่อนจะสวนกลับด้วยลูกแบ็คแฮนด์เส้นตรงที่พุ่งแรงจนคู่แข่งยืนอึ้ง บอลลงมุมพอดีแบบไร้ที่ติเป็นแต้มที่ทำให้ทั้งสนามลุกขึ้นยืนปรบมือแบบไม่สนว่าเชียร์ฝั่งไหน เมื่อจบเซตแรกไทยเป็นฝ่ายเฉือนชนะไปได้ก่อนแต่ทุกคนรู้ดีว่านี่เพิ่งเริ่มต้น เพราะคู่แข่งยังไม่ยอมง่ายๆ และสิ่งที่เกิดขึ้นในเซตสองคือความกดดันระดับสุดขีด เซตสองเริ่มต้นมาด้วยความเร็วของเกมที่สูงขึ้น คู่แข่งเปลี่ยนแท็กติกทันทีจากเดิมที่เล่นเน้นความปลอดภัย กลายเป็นบุกหนักเสิร์ฟแรงและขึ้นหน้าเน็ตบ่อยขึ้น พยายามตัดจังหวะเกมของไทยทำให้ทีมไทยต้องรับมือกับความกดดันอย่างหนัก มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไทยเสียเกมติดกันจนแฟนๆเริ่มใจไม่ดีหลายคนเริ่มคิดว่าโมเมนตัมกำลังไหลไปฝั่งคู่แข่ง แต่สิ่งที่ทำให้ทีมไทยแตกต่างจากอดีตคือ ไม่แตกตื่น นักกีฬาไทยยังคงมีสีหน้าสงบนิ่ง แม้คะแนนจะตาม แต่สายตายังเต็มไปด้วยไฟ แล้วจังหวะเปลี่ยนเกมก็เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว แต้มหนึ่งที่สำคัญมากไทยตามอยู่ในเกมเสิร์ฟของคู่แข่ง และอยู่ในสถานการณ์ break point ถ้าทำได้ไทยจะกลับมาได้ทันทีคู่แข่งเสิร์ฟแรงมากบอลพุ่งเข้ามาเหมือนกระสุนแต่ไทย return กลับไปได้อย่างแม่นยำ บอลตกใกล้เส้นจนคู่แข่งต้องวิ่งสุดตัว จากนั้นเกิดการดวลยาวเกิน ยี่สิบ ช็อตบอลไปมาเหมือนไม่มีใครยอมแพ้จนสุดท้ายไทยหยอดบอลเบาๆหน้าเน็ตแบบเนียนสุดๆคู่แข่งพุ่งเข้ามาแต่ไม่ทันบอลตกพื้นก่อนเสียงเฮดังสนั่น ไทยได้ break point สำเร็จและนั่นเหมือนเป็นการปลุกพลังของทั้งทีมขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากนั้นเกมเริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆ เพราะคู่แข่งเริ่มแสดงอารมณ์ชัดเจน มีการตีลูกแรงใส่พื้นระบายอารมณ์ มีการพูดกับตัวเองบางจังหวะถึงกับขอพักเวลาเพิ่ม ทำให้บรรยากาศในสนามตึงเครียดมากขึ้นกว่าเดิม แต่ทีมไทยกลับใช้จุดนี้ให้เป็นประโยชน์ ยิ่งคู่แข่งหัวร้อนไทยยิ่งเล่นนิ่งยิ่งคู่แข่งเร่งเกมไทยยิ่งคุมจังหวะทำให้คู่แข่งเริ่มผิดพลาดเองหลายครั้ง ไฮไลท์ที่ทำให้คนดูทั้งโลกช็อกคือจังหวะที่ไทยขึ้นหน้าเน็ตแล้วตัดบอลด้วยวอลเล่สุดคม บอลลอยข้ามหัวคู่แข่งแบบเฉียดเส้นหลังพอดี เป็นช็อตที่ต้องใช้ความมั่นใจและความแม่นยำสูงมาก ซึ่งหลายคนบอกว่าถ้าเป็นทีมอื่นอาจไม่กล้าเล่นในแต้มสำคัญแบบนั้น แต่ไทยกล้าและไทยทำได้ เกมดำเนินไปจนถึงช่วงไทเบรกซึ่งเป็นช่วงที่กดดันที่สุดของทั้งเซตสองเพราะไทเบรกคือสนามประลองหัวใจจริงใจจริงแต้มเดียวสามารถเปลี่ยนชะตาทั้งเกมได้ทันที ไทยเริ่มไทเบรกได้ดีทำคะแนนนำก่อนแต่คู่แข่งก็ไล่ตามมาติดๆจนคะแนนเสมอกันและจังหวะเดือดที่สุดของเกมก็เกิดขึ้นตรงนี้ ในแต้มหนึ่งไทยตีลูกไปเหมือนจะลงเส้นแต่กรรมการขานว่าออกทำให้ทีมไทยไม่พอใจอย่างมากนักกีฬาไทยขอ challenge ทันทีภาพ replay ขึ้นจอและปรากฏว่าลูกลงเส้นจริง คนดูทั้งสนามเฮลั่นเสียงเชียร์ดังเหมือนฟ้าถล่มส่วนคู่แข่งถึงกับนิ่งไปชั่วขณะ เพราะแต้มนี้เป็นแต้มสำคัญในไทเบรกแอลมันทำให้โมเมนตัมกลับมาอยู่ฝั่งไทยเต็มๆ หลังจากนั้นไทยไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือ การเล่นในแต้มสุดท้ายคือความสมบูรณ์แบบ เสิร์ฟออกไปแรงและแม่นยำคู่แข่ง return มาไม่ดีบอลลอยสูงไทยพุ่งเข้ามาตบเต็มแรงบอลลงคอร์ตแบบไม่มีทางรับได้จบเซตสองไปแบบสุดมัน และนั่นหมายความว่าทีมไทยคว้าแชมป์แล้ว ทันทีที่แต้มสุดท้ายจบลงนักกีฬาไทยทิ้งแร็กเก็ตลงพื้นแล้วล้มลงกับคอร์ต บางคนร้องไห้บางคนตะโกนด้วยความดีใจสุดชีวิต เพราะนี่คือช่วงเวลาที่พวกเขารอคอยมาตลอดชีวิต ภาพที่กลายเป็นตำนานคือการที่ทั้งทีมกอดกันกลางสนาม น้ำตาไหลกันแบบไม่อายใครแฟนแฟนไทยในสนามร้องเพลงชาติไทยเสียงดัง บางคนชูธงชาติขึ้นเหนือหัวบางคนถึงกับร้องไห้ไปด้วยเพราะรู้ดีว่านี่คือประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ หลังจบเกมสื่อทั่วโลกต่างพากันรายงานข่าวนี้อย่างรวดเร็ว หลายสำนักพาดหัวว่า Thailand Shock the Tennis World หรือ Historic First Title for Thailand และยังมีการวิเคราะห์กันอย่างจริงจังว่าทำไมทีมไทยถึงพัฒนาขึ้นมาได้ขนาดนี้ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนพูดตรงกันคือทีมไทยเล่นด้วย หัวใจนักสู้ที่ไม่เหมือนใครต่อให้ตามต่อให้เสียเปรียบต่อให้โดนกดดันหนักแค่ไหนไทยไม่เคยยอมแพ้เลยแม้แต่วินาทีเดียว แต่ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากโชคอย่างแน่นอน เพราะถ้าดูรูปเกมมาจะเห็นว่าทีมไทยมีระบบชัดเจน มีแผนการเล่นที่คิดมาอย่างละเอียด และมีวินัยในการเล่นสูงมาก การเคลื่อนที่ของนักกีฬาไทยในสนามถือว่าเป็นจุดเด่นสุดๆ วิ่งเร็วเปลี่ยนทิศทางไวรับลูกยากยากได้หลายครั้งและยังมีการอ่านเกมที่เฉียบขาด เหมือนรู้ว่าคู่แข่งจะตีไปทางไหนก่อนที่จะตีเสียอีก อีกสิ่งที่ทำให้ทีมไทยเหนือกว่าคือ จิตวิทยา ไทยเล่นนิ่งมากในแต้มสำคัญขณะที่คู่แข่งเริ่มหัวร้อนเริ่มกดดันตัวเอง ไทยกลับยิ่งเล่นเหมือนเครื่องจักรที่แม่นยำขึ้นเรื่อยๆ และถ้าพูดถึงไฮไลท์ของเกมนี้ต้องยอมรับว่ามีหลายจังหวะที่กลายเป็นภาพจำไปตลอดกาล ไม่ว่าจะเป็นการตีแบ็คแฮนด์เส้นตรงที่เฉียบคม การหยอดหน้าเน็ตที่ทำลายจังหวะคู่แข่ง หรือการเสิร์ฟเอสในแต้มสำคัญที่ทำให้คู่แข่งหมดกำลังใจ ที่สำคัญที่สุดคือความกล้าที่จะเล่นในสไตล์ของตัวเอง ไม่ได้กลัวชื่อชั้นไม่ได้เล่นแบบประมาทแต่เล่นเหมือนบอกทั้งโลกว่า เราก็มีสิทธิ์เป็นแชมป์เหมือนกัน หลังจากการรับถ้วยรางวัลภาพของธงชาติไทยถูกชูขึ้นเหนือหัวนักกีฬา กลายเป็นภาพที่สะเทือนใจแฟนกีฬาไทยทั้งประเทศ หลายคนโพสต์ในโซเชียลว่า ไม่คิดว่าจะได้เห็นวันแบบนี้ บางคนบอกว่า นี่คือวันที่คนไทยทั้งชาติภูมิใจ แต่ละมันไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นที่ภูมิใจ เพราะแฟนเทนนิสทั่วโลกหลายคนยังชื่นชมความพยายามของไทย บอกว่านี่คือชัยชนะที่สวยงามและคู่ควรอย่างแท้จริง แน่นอนว่าเมื่อมีความเดือดในเกม ก็ต้องมีเรื่องที่เป็นประเด็นตามมา เช่นจังหวะโต้เถียงกับกรรมการจังหวะที่คู่แข่งไม่พอใจในการตัดสิน หรือจังหวะที่มีการปะทะคารมเล็กๆระหว่างเกมแต่สุดท้ายทุกอย่างจบลงด้วยความเป็นมืออาชีพ และชัยชนะของไทยก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ หลังจากนั้นโลกเทนนิสเริ่มเปลี่ยนมุมมองทันที หลายคนเริ่มพูดถึงอนาคตว่าไทยอาจจะเป็นม้ามืด ที่กลายเป็นทีมลุ้นแชมป์ประจำในทัวร์นาเมนต์ต่อไป การคว้าแชมป์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ เพราะเมื่อทีมไทยพิสูจน์แล้วว่าทำได้ ความมั่นใจจะเพิ่มขึ้นการสนับสนุนจะเพิ่มขึ้น และเยาวชนไทยจะเริ่มมองเทนนิสเป็นเส้นทางความฝันมากขึ้น วันนี้เด็กไทยหลายคนอาจกำลังจับแร็กเก็ตแล้วบอกตัวเองว่า ฉันก็ทำได้เหมือนพี่ๆ และนั่นคือผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชัยชนะครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่ถ้วยรางวัลแต่มันคือแรงบันดาลใจที่ส่งต่อไปทั้งประเทศ ในมุมของวงการกีฬาไทยชัยชนะนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะมันพิสูจน์ว่าประเทศไทยสามารถพัฒนากีฬาได้หลายด้าน ไม่ใช่แค่กีฬาที่เราถนัดแบบดั้งเดิม แต่แม้แต่กีฬาที่โลกมองว่าแข่งขันสูงอย่างเทนนิส ไทยก็สามารถก้าวขึ้นไปยืนบนจุดสูงสุดได้ และที่สำคัญนี่คือแชมป์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ซึ่งจะถูกจารึกไว้ตลอดกาล เกมนี้จะถูกพูดถึงไปอีกนานจังหวะเดือดจะถูกย้อนดูซ้ำแล้วซ้ำอีก ไฮไลท์จะถูกแชร์ไปทั่วโลก และชื่อของนักกีฬาไทยชุดนี้จะกลายเป็นตำนาน หลายคนอาจจะถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง คำตอบคือมันเกิดขึ้นจากการทำงานหนัก ความอดทนความเสียสละและความเชื่อในตัวเอง และวันนี้ทีมไทยได้พิสูจน์แล้วว่า ถ้าคุณสู้จนถึงแต้มสุดท้ายไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะของนักกีฬา ไม่ใช่แค่ชัยชนะของโค้ชหรือสมาคมแต่มันคือชัยชนะของคนไทยทั้งประเทศ จากทีมที่ถูกมองข้ามกลายเป็นทีมที่โลกต้องยืนปรบมือ จากทีมที่ไม่มีใครคิดว่าจะไปได้ไกล กลายเป็นทีมที่ยืนอยู่บนโพเดียมแชมป์ และจากประเทศที่ถูกมองว่าเป็นเพียงผู้ชมในเวทีใหญ่ วันนี้ประเทศไทยได้กลายเป็นตัวเอกของโลกเทนนิสแล้วอย่างเต็มภาคภูมิ ชาวทั่วโลกเซอร์ไพรส์จริงๆ เพราะนี่คือหนึ่งในเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกีฬาเทนนิสยุคนี้ และถ้าใครยังไม่เชื่อ แนะนำให้ย้อนดูไฮไลท์เกมนี้อีกครั้ง แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมทั้งโลกถึงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไทยทำช็อกโลกและแชมป์นี้คือประวัติศาสตร์ที่แท้จริง